ก็ได้ แล้วก็ไปทาเคลือบเงาบนดอกไม้ทาบนคุกกี้ก่อนหนึ่งชั้น เอาดอกไม้วาง แล้วทา glaze กลบอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนวันนี้นะคะ activity นี้ก็คือเราจะข้ามเรื่องการอบคุกกี้ไปเนื่องจากว่าเรามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะคะเราไม่สามารถอบคุกกี้กันในห้องนี้ได้ด้วย อันนี้เราจะแปลงคุกกี้วันปีใหม่ที่ทุกคนรู้สึกว่ามันน่าเบื่อนะครับ ให้กลายเป็นดูปุ๊กปิ๊กมากขึ้นโดยการใช้ดอกไม้กินได้นะครับ ร่วมกับการทำน้ำตาลไอซิ่งราดข้างหน้าซึ่งเราเรียกว่า Royal Icing นะคะ อันนี้วิธีการแรกก่อนที่เราจะเอาดอกไม้ไปตกแต่งเนื่องจากว่าคุกกี้เป็นของแห้งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาดอกไม้สดไปตกแต่งถามว่าได้ไหมได้แต่หมายถึงว่าคนที่ได้รับจะต้องกินวันนั้นเลย หรือเหมาะกับการที่มีเซตน้ำชาแล้วเราต้องเสิร์ฟณตอนนั้นเลย เราสามารถใช้ดอกไม้สดได้นะครับ แต่ข้อเสียของดอกไม้สดอย่างที่บอกก็คือกลิ่นมันฉุนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลากินมันอาจจะไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ อันนี้ลองมาทับให้แห้งก่อนเนาะคราวนี้วิธีการทับให้แห้งทำง่ายมากครับ เราก็ใช้หนังสือ คราวนี้ถ้าในรูปด้านขวาเนี่ยเป็นการทับดอกไม้แบบที่เอาไปใช้งานด้านอื่น หมายถึงว่าไม่ใช่กับของกินนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นของกินเราจะเปลี่ยนจากกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นกระดาษทิชชู่ ในที่นี้ในที่ผมทำมาให้ทุกคนบนโต๊ะวันนี้ก็คือมาจากการใช้ทิชชู่เช็ดหน้าสีขาวอะครับที่ผลิตในประเทศไทยเนาะเพราะไม่กล้าใช้ทิชชู่จีน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้นทางเขามีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราเลือกของที่ปลอดภัยกับเราไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเอาดอกไม้วาง แล้วก็เอาทิชชู่ทับไปชั้นสองชั้นนะครับจากนั้นหาอะไรหนักๆทับ ในกรณีในตัวอย่างนี้นะคะผมเคยเห็นแผ่นไม้แบบนี้ไหมครับที่เป็นแผ่นรองเขียนธรรมดา อันนี้แผ่นละ12 บาท แล้วก็เอามาประกบบนล่าง ถ้ามันไม่หนามากก็เอาตัวคลิปหนีบหนีบสี่มุมก็ได้ แต่ถ้าตัวอย่างเราหนา เราทับเยอะมาก ก็ใช้เชือกรัดก็ได้นะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากให้สีของดอกไม้มันยังคงอยู่ ตรงนี้สำคัญก็คือเราต้องตากในที่ร่มเท่านั้น ห้ามตากแดด ถ้าตากแดดปุ๊บดอกไม้เราจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ คราวนี้ตากในที่ร่มตากยังไงให้แห้ง เอาพัดลมจ่อ เคยเห็นพัดลมตัวเล็กๆไหมคะ ปกติผมก็จะตั้งแล้วก็พัดลมไล่ไปประมาณวันหนึ่งถึง2วันแล้วแต่ความหนาของตัวอย่างเรานะครับ ก็จะได้ดอกไม้ที่แห้งพอที่จะใช้งาน บนโต๊ะพอลองดูก็ได้นะครับ จะมีอยู่ในถ้วยที่ผมทับแห้งเอาไว้ให้นะครับ ก็จะมีดอกอัญชัน ดอกมาการเล็ตดอกผีเสื้อนะครับ เดี๋ยวข้างบนลงมาดูได้ครับ ผมมีคุกกี้มาเผื่อด้วย เผื่อใครอยากทำเพิ่มก็ลองมาทำแล้วก็กินได้เลยนะครับ ส่วนคนที่นั่งตรงนี้จะได้กลับบ้านคนละกล่องนะครับ โอเค คราวนี้เวลาเราทับดอกไม้เสร็จแล้ว แล้วเราอยากเก็บไว้ได้นานๆ ก็เคยเห็นที่ซีลสุญญากาศไหมครับ เราใช้ซองซีลสุญญากาศก็จะสามารถเก็บรักษาได้ประมาณ 6 เดือน โดยที่สียังคงอยู่แบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้ขั้นตอนต่อมาเราจะทำตัวน้ำตาลเกลสที่ ตกแต่งด้านหน้านะครับ มีใครเคยทำเมอแรงไหมครับ รู้จักขนมเมอแรงกันไหม กรอบๆ ส่วนผสมเดียวกันนะครับ เราจะใช้ไข่ขาวตี ถ้าเป็นสูตรตามปกติ เราจะเอาไข่ขาวมาขึ้น ตีให้ขึ้นฟองนะครับ จากนั้นก็จะใส่ cream of tartar ถ้าใครเคยทำขนมอาจจะคุ้นเคยกับสิ่งนี้นะครับ cream of tartar ก็คือมันเป็นกรดชนิดหนึ่งนะคะที่ได้จาก อุตสาหกรรมการทำผลิตไวน์ซึ่งไอครีมเนี้ยมันจะช่วยมันเป็นผง มันมีรสเปรี้ยวไอความเป็นกรดตรงนี้มันจะช่วย ช่วยคงความเป็นฟองของไข่ขาวที่เราตีให้มันคงรูปอยู่ได้นาน แล้วก็ทำให้น้ำตาล เขาเรียกอะไรครับมันไม่ขึ้นผลึกตอนที่เสร็จแล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่น้ำส้มสายชูก็ได้หรือน้ำมะนาวก็ได้นะครับ จากนั้นเราตีให้เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งแล้วก็เติมกลิ่นเข้าไปตามที่เราชอบ แต่วันเนื่องจากว่าไข่ขาวที่เราใช้เนี่ยหลายคนก็จะกลัวเรื่องเชื้อซาลโมเนลลา ที่อาจจะทำให้ท้องร่วงได้นะคะตอนนี้ในบ้านเราก็จะมีไข่ขาวที่เป็นไข่ขาวพาสเจอไรส์นะครับแล้วก็สามารถใช้ไข่ขาวแบบนี้ได้นะครับกับอีกแบบหนึ่งซึ่งวันนี้เราจะให้ใช้กันก็คือเป็น ผงไข่ขาว ก็คือเอาไข่ขาวมาแยกโปรตีนออกมา แล้วก็ทำให้เป็นผงขึ้นมา ซึ่งราคามันจะแพงกว่ามากนะครับ แต่ว่า ง่ายต่อการทำแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยกับผู้บริโภคมากกว่า ก็เลยวันนี้จะให้ใช้สูตรข้างบนเป็นกล่องสีเขียวนะครับ เรา จะตักผงไข่ขาวมาประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก็คือประมาณ 30 กรัม แล้วก็ ใส่น้ำเข้าไปอีก 2 ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกัน 60 กรัมนะครับ ละลายให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็ใช้หัวตีตี หรือว่าวันนี้ถ้าใครมีแรงหน่อยก็ใช้หัวตะกร้อตีได้นะครับ พอขึ้นแล้ว ผมมีสีผสมอาหารให้ใช้นะครับอันนี้มีรูป อันนี้ที่ใส่รูปนี้มาให้เนื่องจากว่าจะให้ดูว่าเวลาเราตีมันจะได้เป็นน้ำตาลสีขาวๆแบบในที่หลอดบีบ แต่ว่าน้ำตาลกับไข่ขาวมันจะเป็นสีขาวใสๆ ถ้าเราอยากให้มันขาวขาว เราก็ต้อง ใส่สีผสมอาหารสีขาวเข้าไป เพื่อให้มันเป็นสีขาว หลายคนนะอยากจะได้สีที่ออกแนวพาสเทลใช่ไหมครับสีชมพู สีเขียวมิ้นท์ซึ่งถ้าเราใช้สีเขียวธรรมดาใส่เข้าไปอ่ะ มันจะกลายเป็นสี เหมือนแฟนต้า มันจะไม่นวล มันจะนวลได้ก็คือเราต้องใส่สีขาวเข้าไปผสมนะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวตอนเราปั่นน้ำตาลขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะได้เป็นสีขาวขึ้นมา แต่ละโต๊ะ อาจจะผสมสีโต๊ะละสี่สีก็ได้นะคะ แล้วก็แบ่งกันวนกันใช้ก็ได้ แล้วแต่นะคะ แล้วก็มี ไม่รู้เปิดได้ไหม มีกลิ่นวานิลานะคะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ คราวนี้ตัวกลิ่นวานิลาเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่วันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเนื่องจากว่าของที่